ดาวราหูย้ายครั้งใหญ่ ของชาวลัคนาราศีเมษ เป็นช่วงพ้นภัยแล้ว กลับมารุ่งโรจน์สุดๆรวยสุดๆแล้วทำแบบไหนถึงเป็นเศรษฐีและมีความสุขเรามาดูแบบเจาะลึกละเอียดตามวันเกิดและดาวกระทบดาวกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่านและนี่คือภาพเทวดาพระราหูของสถาบันพยากรศาสตร์นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าดาวราหูมีปรัชญาโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูครับ เพราะฉะนั้นจะแบ่งได้2แบบนะครับถ้าเราลุ่มหลงมัวเมาในทางที่ดีครับตั้งหน้าตั้งใจขยันหมั่นเพียรหมั่นฝึกซ้อมก็มีสิทธิประสบความสำเร็จแต่ถ้าไปลุ่มหลงในทางไม่ดีเช่น หลงเรื่องความรักหลงเรื่อง ยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยการพนันนะครับก็มีสิทธิ์จะชิบหายวายวอดได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นต้องเลือกลุ่มหลงให้ดีนะครับ และที่สำคัญครับพระราหูท่านเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ และนอกจากนั้นท่านจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นครับคือเก่งในเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีออนไลน์ด้วยนะครับ และเป็นดาวที่โดดเด่นในภาคกลางคืนครับ ไหวพริบดีครับนี่นะครับจะเป็นจุดหนึ่งที่จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ด้วยครับ และลัคนาราศีเมษครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วงเวลาที่ผ่านมาปีครึ่งครับนี่ครับพระราหูทับลัคนาทับตัวเราเลยนะครับเหน็ดเหนื่อย คาดแคล้วภัยพิบัติเจอกันมาหมดแล้วใช่ไหมครับเหมือนดวงประเทศไทยครับ ที่เห็นได้ชัดว่าเลือกตั้งแล้วก็ยังไม่ได้รัฐบาลโอ้โหต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยจนใกล้ดาวราหูย้ายเห็นไหมถึงจะจัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ข่าวดีก็คือดาวราหูจะย้ายครับไปอยู่ในราศีมีนนะครับตั้งแต่วันที่17ตุลาคมนี้แล้วนะครับและอยู่ยาวไปถึงวันที่5พฤษภาคม2568ครับโอ้โหเรียกว่าหลุดครับหลุดแล้วนะราหูไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับตัวเราแล้วไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วครับ แล้วความหมายคืออะไรบ้างครับ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับของชาวลัคนาเมษ ไปลอยอยู่ในเรือนวินาศครับเรียกว่าลาภะวินาศ เป็นยังไงกันบ้าง พ้นโศกพ้นโพยภัยดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วเห็นไหมหยิบจับอะไรจะเริ่มเป็นเงินเป็นทองเพราะดาวพฤหัสยังโคจรได้ราชาโชคทับลัคนาเมษอยู่ไงก็จะส่องแสงเปล่งพลังช่วยเหลือเกื้อกูลชาวเมษได้อย่างเต็มที่ครับอะไรที่หนักๆเหนื่อยๆมีเกณฑ์หลุดครับแหมอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับ ธุรกิจลุ่งพุ่งแรงขยับขยายลุยได้เลยนะครับโอ้โหเพราะดาวประจำตัวเราเป็นดาวอังคารอยู่แล้วเพราะนั้นลุยสู้เลยครับจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วจะมีโชคลาภมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับ หรือได้โชคจากแดนไกลจากออนไลน์อันนี้ได้หมดเลยนะเพราะ โชคลาภไปอยู่ในเรือนวินาศไงก็ต้องไกลนะหรือซื้อแบบออนไลน์หรือมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะวินาศคือควบคุม control ไม่ได้เห็นไหม แต่อย่างไรก็ตามดาวราหูนะครับเป็นตัวแทนดาวบาปพระเคราะห์ครับไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสราศีมีนอันนี้เขาเรียกราหูกลับใจนะครับเพราะไปอยู่ในบ้านธรรมะก็มีสิทธิ์จะได้รับการกล่อมเกลา จากร้ายกลายดีได้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหพระราหูอยู่ในเรือนราศีมีนเนี่ยดีมากนะครับดีกว่า ดาวพฤหัสไปอยู่ในบ้านพระราหูนะครับอันนั้นมีสิทธิ์จะโดนเป่าจนทำให้ ไปในทางลบได้แต่อันเนี้ยยังไงก็ตามดูแล้วพระราหูจะไปในทางบวกครับจะดีกับชาวเมษด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้แต่อย่างที่บอกครับอันนี้เป็นความหมาย ภาพรวมนะครับ แต่อาจารย์มีดูเจาะลึกถึงวันเกิดครับตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยยิ่งแม่นยำมากขึ้นไปรับชมกันต่อเลยครับเกิดวันอะไรรอฟังได้เลยอาจารย์จะเริ่มที่วันอาทิตย์ครับตามทักษะดาวราหูเป็นมนตรีตามทักษะครับไปอยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเราแบบลับๆไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นถ้าใครมาช่วยเราไม่ต้องเอิกเกริกไม่ต้องโชว์พาวนะครับเดี๋ยวท่านจะไปซะก่อนแต่ถ้าท่านมาช่วยแบบลับๆอย่างนี้ก็ดีต่อเราไงทำให้เราเดินหน้าไปต่อได้หนุนหลังเรานั่นเองนะครับหรือถ้าเขาห่างหายไปเราก็วิ่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะครับก็จะเป็นการดีครับจะทำให้เราประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองโดดเด่นในเรื่องการงานต่อไปได้นะครับ ทำตามนี้เห็นไหมจะสำเร็จและร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะพอดีใช่ไหมครับ โชคลาภเป็นวินาศแต่เป็นมนตรีซื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนครับแต่ไปซื้อผ่านโลกออนไลน์ซื้อแบบไม่ต้องบอกใครนะครับแล้วจะมีมุมที่จะถูกครับ ต่อไปครับเกิดวันจันทร์ครับชาวเมษวันจันทร์คือ 6 โมงเช้าของวันจันทร์ถึงตี 5:59 ของเช้าวันอังคารนะครับดาวราหูเป็นอุตสาหะตามทักษะครับแต่ไปลอยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยฝากเลยนะครับ ให้ขยันให้สู้ให้ลุยต่ออย่าขี้เกียจนะเพราะเห็นดวงแล้วมีเกณฑ์จะขี้เกียจไม่ค่อยอยากทำงานไม่ค่อยอยากทำนู่นทำนี่ถ้าไม่ขยันแล้วจะได้ดิบได้ดีได้อย่างไรถูกไหม หรือจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งครับผมมองเห็นดวงแบบนี้นะครับ จะเป็นคนที่ฉลาดมากก็คือ เรียกว่ายังอุตสาหะอยู่นะแต่อุตสาหะ หาช่องทางลัดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เช่นเหมือนในคอมพิวเตอร์เราครับ สามารถคลิก5ครั้งเข้าถึงโปรแกรมได้ใช่ไหมครับแต่เราก็สร้าง shortcut ไว้หน้าเดสก์ท็อปอะไรแบบนี้เหมือนเราจะกำลังทำช่องทางพิเศษอ่ะเพื่อให้เราประสบความสำเร็จแต่ต้องบอกนะต้องอยู่บนหลักการที่ถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณนะอันนี้ก็ยังประสบความสำเร็จได้แต่ก็ฝากหน่อยให้ขยันตั้งใจทำมาหากินต่อนะครับก็จะยังสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ ต่อไปครับเป็นวันอังคารครับดาวราหูเป็นมูละครับตามทักษะเห็นไหมลูกศรสีเหลืองชี้ไปนะครับมูละก็คืออะไรครับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์แสดงว่ามีเกณฑ์ขายบ้านขายรถก็ได้เงินมีเกณฑ์เปลี่ยน ปรับใหม่ทำใหม่ตกแต่งรีโนเวทครับทำไปเลยทำแล้วดีครับทำแล้วจะสวยขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่า ดาวเขาไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสไงบ้านธรรมะบ้านเทพอ่ะก็กลายเป็นดีครับเพราะนั้นทำได้เลยหรือมีอะไรต้องเคลียร์กันกับคนในบ้านทำได้หมดนะครับหรือดูแลสุขภาพคนในบ้านด้วยก็มีส่วนนะครับตรงนี้ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคล่ะก็เน้นเลขบ้านเลขรถไว้ก่อนนะครับเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแต่ไปอยู่ในเรือนวินาศก็อย่าไปซื้อบอกใครมากซื้อเงียบๆอะไรแบบนี้ซื้อผ่านโลกออนไลน์นี่ก็มีมุมที่จะถูกนะครับนี่คือวันอังคาร ต่อไปเป็นวันพุธกลางวันพุธกลางวันคือเกิด6 โมงเช้าวันพุธถึง6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ วันนี้ดาวราหูเป็นสีตามทักษะเลยนะอันนี้โดดเด่น ดีปังรวยนะครับให้รู้ไว้เลยนะโชคลาภเป็นวินาศแต่เป็นสีก็มีเกณฑ์ถูกแบบ เบื้องหลังอ่ะถูกเยอะด้วยแต่ไม่ต้องบอกใครนะครับอันนี้ก็จะเป็นการดี นะอันนี้ยังโดดเด่นอยู่หรือจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยมันยังมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์อ่ะสีอยู่ในเรือน วินาศแปลว่ามีคนช่วยแบบลับๆเห็นไหมเพราะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับจังหวะนี้นะเพราะนั้นก็ลุยทำต่อนะอย่าขี้เกียจไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ อดนะครับนี่คือพุธกลางวันนะครับ ต่อไปครับเกิดวันพฤหัสบดีครับ มาดูกันครับลูกศรชี้ไปดาวราหูเป็นอายุตามทักษะแสดงว่า อายุสุขภาพเราต้องดูแลอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะเป็นวินาศมีสิทธิ์ป่วยเจ็บอะไรแบบนี้ได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามถ้าเรารู้เราก็ดูแลสุขภาพเพราะเราฟังก่อนไงเห็นไหมในช่วง โอ้โหเรียกว่าปีครึ่งอ่ะจาก17ตุลาไปเนี่ยปี67ทั้งปีเนี่ยนะครับดูแลสุขภาพให้มากๆนะครับแล้วจะเป็นการดีนะหรือเลขอายุมีเกณฑ์ออกแต่เชื่อเหอะถ้าป่วยเจ็บอะไรก็ตามเนี่ย ดาว ราหูไปอยู่ในดาวบ้านดาวพฤหัสดาวหมอครับ รักษาได้หายป่วยหายเจ็บดาวพฤหัสก็ทับลัคนาปีหน้า67ก็เดินหน้าโอ้โหไม่มีปัญหาเลยดูแล้วเคลียร์กันได้นะครับตรงนี้ นะให้รู้ไว้หรือเลขอายุจะออกแต่ต้องกลับด้วยไงเพราะอยู่ในเรือนวินาศอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับคนมีอายุเนี่ยก็ยังส่งผลดีได้นะครับ ต่อไปครับเป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์ดาวราหูเป็นกาลกินีครับตามทักษะโอ้โหถ้าอย่างนั้นนะกาลกินีเป็นวินาศก็คือเรื่องเลวๆร้ายๆหนักๆอุปสรรคหมดสิ้นไปโอ้อันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ต้องลุยให้เต็มที่เต็มกำลัง ขยันสุดๆเลยครับโปรเจกต์อะไรมีทำให้หมดก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนแต่ถ้าถามเรื่องการเสี่ยงโชคว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ไปซื้อกับคนที่ ทุพพลภาพไม่ครบ32เช่นหูหนวกตาบอดแขนขาดเป็นใบ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะยิ่งดีจะเพิ่มโอกาสในการถูกได้มากขึ้น นะอันนี้ก็ฝากไว้เลย ต่อไปครับเกิดวันเสาร์ครับ เกิดวันเสาร์6 โมงเช้าวันเสาร์ถึงตี 5:59เช้าวันอาทิตย์ดาวราหูเป็นเดชตาม ทักษะนะครับ แล้วคืออะไรครับเดชก็คือเกี่ยวกับงานแสดงว่าจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน รู้ไว้เลยนะครับอยู่ในเรือนวินาศแต่ว่าต้องมีวิ่งเต้นต้องมีทางลับทางลึก อะไรแบบนี้หน่อยนะครับจะดีครับ จะได้โชคได้ลาภได้งานได้เจริญรุ่งเรืองแต่ต้องวิ่งเต้นนะครับต้องฝากฝังต้องใช้ connection อะไรเยอะพอสมควรนี่เห็นไหมแต่ก็ฝากนะสำหรับคนที่มีตำแหน่งใหญ่อยู่แล้วพอเดชไปจรอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยอย่าไปสั่งใครนานๆนะอย่าไปดุใครนานๆมากเดี๋ยวมันจะพังให้ดุแบบแป๊บๆอะดุแล้วไปดุแล้วไปแล้วกลับมาดีแล้วถ้ามีปัญหาก็ดุใหม่คือไม่ใช่ออกคำสั่งแบบทหารน่ะสั่งยาวไปคิดว่าจะใช้พระเดชพระคุณได้ไม่ใช่นะอันนี้จะสั่งแป๊บ 2-3 นาทีพอแล้วต้องหยุด ดูด่าว่ากล่าวหยุดใช้กำลังอะไรแบบนี้ก็จะผ่านได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังจะสั่งแบบทหารโอ้โหสั่งตลอดชีวิตรับรองครับบางทีเราเนี่ยจะโดนเล่นเองนะติดคุกได้เหมือนกันอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆมีคนหนุนหลังในเรื่องงานอยู่ลับๆนะครับ แล้ววันสุดท้ายครับเกิดวันพุธกลางคืนครับดาวราหูเป็นบริวารตามทักษะพุธกลางคืนคือ6 โมงเย็นวันพุธไปแล้วถึงตี 5:59ของเช้าวันพฤหัสบดีครับบริวารคือ ก็ตัวเองอะเป็นบริวารไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ว่ามีเกณฑ์ต้องไปทำอะไรที่มันไกลขึ้น อีกที่หนึ่งออนไลน์มากขึ้นจะโดดเด่น นะครับถ้าเป็นตัวเราเองนะ แบบไม่มีลูกน้องอ่ะเราทำเองก็เนี่ยไปทำในโลกออนไลน์เยอะๆหน่อยไปทำแดนไกลเยอะๆหน่อยทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับอันเนี้ยจะดีมากๆนะครับแต่ถ้ามีลูกน้องอ่ะฝากหน่อยลูกน้องมีเกณฑ์ออกได้เหมือนกันนะเพราะมีวินาศเนี่ยเช่นเขาออก ไปทำเองลาออกอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็คุยจากันดีๆสิผมบอกไว้ก่อนแล้วถ้าพูดจากันดีๆเขาก็อยู่แต่ถ้าใช้กำลังสั่งอย่างเดียว ใช้แต่อารมณ์เนี่ยออกแน่นอนเนี่ยเห็นไหมนี่คือ ปัญหาที่เกิดและทางแก้คือแล้วก็พูดจากันดีๆหรือกระตุ้นด้วยแรงอัดฉีด demotivate สร้างแรงบันดาลใจพาไปอบรม จิตวิทยาไปอบรม เปิดอะไรปลุกยักษ์ในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรก็พูดจากันดีๆหรือเราพูดไม่ได้ก็ให้คนกลางมาช่วยพูดนี่ก็จะไปกันได้นะครับเห็นไหมและบริวารเป็น วินาศเนี่ยแปลว่ามีเกณฑ์ให้เขาทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆไปทำให้เขาไกลๆที่หน่อยอะไรแบบนี้ก็ยังไปต่อได้นะครับเห็นไหมทุกอย่างมันมีช่องทางไปอ่ะเห็นไหม นี่แค่ดาวดวงเดียวนะครับถ้าจริงๆต้องทาให้ครบเลยนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย และต่ออีกครับเห็นไหมวันเกิดไปแล้วครับอันนี้เรามาดูแบบดาวกระทบดาวครับก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นนะครับ อันนี้ต้องไปผูกดวงมาก่อนนะครับแล้วว่าอยู่ลัคนาเมษนะครับผมยกตัวอย่างก็คือมีดาวพุธอยู่ราศีมีนมาตั้งแต่เกิดครับ พุธอยู่มีนเนี่ยแล้วราหูย้ายมาอยู่มีนด้วยเห็นไหมก็จะเข้าเกณฑ์เขาเรียกพุธอันธพาลวิวาทราหูครับอันนี้เจอคู่ศัตรูครับเพราะฉะนั้นต้องฝากเลยนะครับ เอกสารสัญญาคำพูดคำจาการโพสต์อะไรต่างๆนะครับจะมีปัญหาได้ง่าย นะตรวจสอบบัญชีตรวจสอบตัวเลขมีคนนินทาซุบซิบโอ้โหเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าเรารู้อย่างนี้วิธีแก้คืออะไรครับเน้นตรวจสอบสิครับอย่าไปทำอะไรแบบไม่ตรวจสอบละเอียดรอบคอบนะครับคิดก่อนโพสต์นะครับ low profile เนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้เห็นไหม ฝากไว้เลยนะครับตรงนี้จะดีกับเราอย่างมากมายครับนะก็จะประคองแล้วก็จะผ่านได้นะครับแต่ก็นี่แค่ดาวดวงเดียวนะเรายังมีดาวดวงอื่นแต่นี่เราดูเป็นดาวพุธนะครับถ้าใครมีนะผูกดวงมาแล้วให้รู้ไว้เลยหลังจากนี้ฉันจะต้องละเอียดรอบคอบไม่เซ็นอะไรซีซัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะโทรมาหาบ่อยจะมีลิงก์แปลกๆมาให้เรากดเราก็อย่าไปกดนะครับ Security ของตัวเองแบบขั้นสูงสุด ความลับรั่วไหล ใครมีกิ๊กมีกักระวังจะโดนจับได้อะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมเพราะนั้นต้อง safe แบบสุดๆนะครับเราก็จะผ่านได้นะครับ ดาวพุธไปแล้วอันนี้อาจารย์ขอเป็นดาวเสาร์เลยแล้วกันนะให้เห็นภาพชัดเจน คือตอนเกิดดาวเสาร์อยู่ราศีมีนครับก็คือสีน้ำเงินเลข7ส่วนราหูกับดาวจรเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ครับอันนี้ถ้าใครมีนะก็ยินดีด้วยครับเพราะดาวเสาร์ก็เป็นดาวการงานของชาวเมษราหูก็เป็นดาวลาภะจะแปลว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินเศรษฐกิจคึกคักยินดีด้วยครับจะปังจะรวยมากแล้วหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นเงินเป็นทองกันทีเดียวเชียวโอ้โหเรียกว่าเฮงปังร่ำรวยเลยนะครับแล้วมีดีไปกว่านั้นนะครับนี่ครับ ถ้าผูกดวงออกมาแล้วดาวอาทิตย์อยู่ราศีเมษหรือราศีตุลนะครับในห่วงช่วงเวลานี้นะครับดาวพฤหัสก็ลอยอยู่ในราศีเมษพอดีนะครับจะเข้าเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ที่คัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าพิควนะโชคใหญ่ในชนสาพระเสาร์ต้องราหูราสุริยาต้องคูเป็นคู่คงปีนั้นจะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์โชคใหญ่ก็จะเกิดตั้งแต่17ตุลานะครับถึง30เมษายน2567ครับอันนี้ยินดีด้วยครับเสี่ยงโชคเอ่ยทำธุรกิจทำมาค้าขึ้นชีวิตดูดีมากนี่แหละครับถ้าใครมีนะคอมเมนต์มาบอกกันได้จะยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีอย่าเพิ่งเสียใจไปยังมีอีกจังหวะหนึ่งครับดาวอาทิตย์ย้ายครับ นะครับหรือดาวอาทิตย์ตอนเกิดดีกว่านะครับอยู่ในราศีพฤษภและราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดเนี่ยครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้าย30เมษายน67อยู่ไปถึง13พฤษภาคม2568ครับนี่ครับดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็ทับพฤษภแล้วก็ทับแล้วก็เล็งอาทิตย์ที่พิจิกเห็นไหมครับส่วนเสาร์กับราหูเขาอยู่ถึง68เห็นไหมช่วงเวลาทับซ้อนกันพอดี intersection กันก็เรียกว่าเกณฑ์โชคใหญ่ก็จะมาแต่มาหลัง30เมษายน67อ้าวใครเกิดอาทิตย์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับพฤษภกับพิจิกคอมเมนต์มาบอกกันได้อันนี้ก็จะได้โชคใหญ่หลัง30เมษายนปีหน้าไปแล้วครับโอ้ยินดีด้วยครับกับชาวเมษถ้ามีดาวแบบนี้นะครับเห็นไหมส่วนถ้าเป็นดาวอื่นๆถ้าอยากรู้กันจริงๆแนะนำอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นภาพรวมใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าอยากรู้ก็ต้องดูดาวตอนเกิดวันที่เกิดเนี่ยอาจารย์เกตเทวารับดูแบบเจาะลึกมาดูกันเลยครับว่าดาวราหูย้ายจะส่งผลเช่นไร นี่เลยครับ add ไลน์ @greattewa65 มาได้เลยครับ แล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาไวสุดๆ อย่างแน่นอนครับ และที่อาจารย์ดูลึกๆละเอียดละเอียดดูแล้วได้อะไรบ้างฟังต่อให้จบเลยนะครับ จะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรครับ และภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเนี่ยครับก็ภาพรูปดวงเราเองนี่แหละมีติดตัวติดมือถือตัวเองไว้ดีอย่างไร ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @great เทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @great เทวา65นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้